บาร์บะคอนี่ซีไซส์สีะชามีอะไรให้เราเล่นสนุกบ้างไปดูกันเลยซีไซส์ทาวเวอร์หอคอยลอยฟ้าหันสาเรื่องเล่นมาใหม่เลยของโรงแรมบาร์คอนี่ซีไซส์สีละชานึงเชือกสุดหอคอยเห็นวิวโรงแรม360องศาสวยมากสกายไบายจักรยานลอยฟ้าแสนสนุกเราสนุกกับการปัน่นจักรยานลอยฟ้ายิ่งปัน่นยิ่งขึ้นสูงนะคะทุกคนสนุกมากเราบินสูงเหมือนนอกเลยมินิฮาวเวลแลนด์อินดอร์เพเก้าเครื่องเล่นที่อยู่ในร่มในโรงแรมบาร์คอนี่ซีไซส์สีลาชาที่ยกเครื่องเล่นฮาวเวลแลนด ได้เล่นแข่งกันและเล่นด้วยกันที่ฮาวเวอร์แลนด์เกมเลเซอร์วอลในเกมของเลเซอร์วอลก็มีแต่ระดับให้เราตะลุยนะคะทุกคนให้เราได้วิ่งไล่แข่งเก็บแต้มสนุกสนานกันมากมากเลยนะวอเตอร์แอดเวนเจอร์เครื่องเล่นเป่าลมขนาดใหญ่ที่มีด่านให้เราตะลุยแต่ละด่านก็สนุกสนานมากเลยนะคะทุกคนสูกัดตะลุยเล่นทั้งสองด่านผ่านนะคะทุกคนสูกัดเก่งมากมากเลยแล้วทุกคนนะเคยเล่นผ่าน